สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Milky ค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Milky Story ค่ะ เย้ ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วง Milky พาเที่ยวค่ะ แต่ว่าครั้งนี้นะคะมิวไม่ได้พาเพื่อนๆมาเที่ยวธรรมดาค่ะ เพราะว่ามิวมีนัดกับพี่คนหนึ่งนะคะว่าเรามี mission ที่เราจะมาทำกันที่ เกาะเกร็ดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะเกร็ดเย้ เดี๋ยวตามมิวมาดูกันนะคะ ว่ามิวจะมาทำอะไรที่เกาะเกร็ดครั้งนี้นะคะ ตามมาเลยค่ะ ชอบมากเลยนะคะวันนี้ เจดีย์เอียงซึ่งเป็นสัญลักษณ์หลักๆของเกาะเกร็ดนะคะ One of the best in Thailand เลยนะคะที่เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา ท่าน้ำที่เกาะเกร็ดนะคะก็เดินเลี้ยวซ้ายมาได้เลย
อะไรที่เป็นสวนอีกเยอะเลยนะคะ ซึ่งเราปกติเราก็จะไม่ได้เดินถึงนะคะ
ของโปรดทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลีบลำดวน
ดอกไม้หนึ่งหนึ่งดอกก็คือหนึ่งบล็อก ใบไม้ก็คือหนึ่งบล็อก ก็เดี๋ยวเอามาประกบกัน
พวกเกี่ยวกับการลอยแก้วทั้งหลายนะคะ อันนี้มิวก็สั่งแบบรวมนะคะ สำหรับคนชอบอะไรที่แบบว่าสดชื่นสดชื่นนะคะ ก็ถ้าเราข้ามเรือเกาะเกร็ดมานะคะ วันแรกที่เราจะเจอขวามือก็คือวัด ปรมัตถิกาวาสวัดนี้นี่เองนะคะ ซึ่งก็ต้องแวะมาไหว้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ในพระอุโบสถสวยมากเลย มิวเคยพามา แล้วทริปที่แล้วนะคะ ที่เป็นเกาะเกร็ด นี่ก็จะเป็นพระอุโบสถนะคะ ก็แวะไหว้พระกันก่อนนะคะ มี จิตรกรรมฝาผนังที่สวยมากๆเลย ชอบมากเลยนะคะวันนี้ อันนี้ก็คือพระมหารามันเจดีย์นะคะ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะคะ เสด็จมาบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ที่นี่ไว้นะคะ ซึ่งก็จะอยู่ข้างหลังอุโบสถ แล้วพอเสร็จเพื่อนๆก็สามารถเดินนะคะ ต่อเข้ามาก็จะแบบเป็นชุมชนนะคะ ก็สามารถ เดินเที่ยวได้ทั่วค่ะ จะมีของขายระหว่างทางเรื่อยๆ เราจะไปกันตรงไหนดีนะ จุดหนึ่งที่เรามาถึงเกาะเกร็ดนะคะ ไม่มาไม่ได้เลย นั่นก็คือเจดีย์เอียง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์หลักๆของเกาะเกร็ดนะคะ ซึ่งก็อยู่ตั้งแต่สมัย ปลายอยุธยาแล้วค่ะ สามร้อยกว่าปีแล้ว เราก็ เดินตามทางกันมาเรื่อยๆนะคะ ข้างๆก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ เวลาที่น้ำขึ้นนะคะ เราก็ให้รีบตักนะคะ เพราะว่าน้ำจะล้นตลิ่งไม่ใช่ ก็ที่นี่ก็ปกติก็จะมีน้ำท่วมบ้างนะคะ เพราะว่าเขาเป็นเกาะเนาะ เกาะเกร็ดอะนะคะ มันก็จะแบบแบ่งเป็นสองทาง ถ้าเกิดหันหน้าเข้าเมืองเนี่ย ถ้าด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าชุมชนคนบ้านเดิม ชุมชนเดิม แต่ว่าถ้าเลี้ยวด้านขวาที่อยู่ในวัดเนี่ยก็จะเป็น เขาเรียกว่าเป็นชุมชนใหม่อ่ะ เหมือนกับว่าเป็นชาวบ้านที่เขาแบบมาขายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะแบ่งโซนเป็นแบบนี้กัน ทีนี้ตอนนี้นะคะ มิวมาถึงจุด หมายของมิวแล้วค่ะ เย้ ดูกันดีกว่าว่ามิวมาที่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์นะคะ ที่อยู่หน้าบ้านพี่จอดนะคะ ถ้ามาถึงตรงเนี้ยเราก็จะรู้แล้วอ้าถึงบ้านพี่จอดแล้ว แล้วมิวก็อยู่ที่นี่นั่นเองนะคะ ข้างหน้านะคะก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อหนุ่ม เกียรติแก้วชัยฤทธิ์นะคะ ซึ่งก็จะเป็นศาลประจำของที่เกาะเกร็ดนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีงานนะคะ รวมตัวกันนะคะ ทุกปีค่ะ
ไม่ดีตอนหลังเราก็เลยว่าถ้าใครจะทำอะไรกับเราจะมาทุน
ตอนนี้นะคะมิวก็ได้มาถึงเป้าหมายของมิวแล้วนะคะนั่นก็คือ
เราขอเอกสาร
เครื่องปั้นดินเผา
ถ้าเป็นนักเรียนมาทำยังไงขอ
มอญพันชนินนั่นเองนะคะ
เซ็นครูเซ็นรับรองมาหน่อยเพราะว่าเราจะได้เก็บรู้ว่า
ซึ่งเดี๋ยวมิวก็จะมาพูดคุยนะคะกับคุณพี่จอร์ดนะคะ
เราควรจะทำตัวยังไงกับเขาเราอันนี้อันนี้เป็นรายการที่คุณไปหากินคุณก็ต้องจ่ายค่าค่าที่ค่าทางแต่อันนี้เป็นการส่งเสริมการศึกษาเราก็ไม่ได้คิดตังค์เลยเลย
ตอนนี้ก็อยู่ในร้านนะคะก็จะได้เห็นงาน เครื่องปั้นดินเผาที่แบบสวยมากๆ เรียกว่าแบบว่าพรีเมียมเลยนะคะเป็นงานที่แบบสวยมากๆจริงๆค่ะ
เพราะบางอย่างเรามาเราก็มีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น แต่ถ้าจอร์จมาวันธรรมดาอย่างเงี้ย
จะบอกว่าผลงานตรงนี้นี่ก็เป็นผลงาน
ปีป้าไม่ใครจะรู้ คือทุกไม่มีใครรู้ว่าเราทำเก้าสิบเอ็ดนะแล้วก็
เรียกว่า
เราเขาก็
one of the best in Thailand เลยนะคะที่เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาเพราะว่า
แก่มากแล้วเนาะเราก็อยากจะแบบให้เขาภูมิใจว่าเฮ้ยเราก็ทำนะเราได้นู่นได้นี่นะก็เลยส่งโปรไฟล์ไปที่ศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
ก็ถูกคัดเลือกนะคะแล้วก็ได้รับรางวัลมากมายเลยค่ะ
ศูนย์ส่งศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพ
แล้วเราก็ถึงร้านของเราแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูผู้พันค่ะ ถ้ามาที่นี่นะคะ ของกินก็เยอะ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เรามานั่งอยู่ริมแม่น้ำนะคะ ก็คือร้านที่เรามาคือร้านก๋วยเตี๋ยวผู้พันค่ะ ดูน่ากินมากเลยอะก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วไม่ใช่แค่ก๋วยเตี๋ยวนะเขายังมีนี่อีก ขนมจีน อันนี้เป็นขนมจีนน้ำพริกค่ะ เพื่อนๆจะได้นั่งกินกับวิวแบบนี้ โอ้เป็นก๋วยเตี๋ยวห้อยขา
ว้าว
ท่าน้ำที่เกาะเกร็ดนะคะ ก็เดินเลี้ยวซ้ายมาได้เลย เจอแน่นอน
อีกหนึ่งใน mission นะคะ เมื่อเรามาที่เกาะเกร็ดนะคะแล้วเราก็ไม่ทำไม่ได้นะคะ เพราะว่าพวกเราเป็นสาวสายสาวหวานนะคะ นั่นก็คือการมาตามหาร้านขายขนมหวานหรือว่าขนมไทยนะคะ ซึ่งที่มิวรู้มานะคะ ก็จะมีหันตรานะคะ ซึ่งจะเป็นหันตราที่พิเศษแล้วก็ไม่เหมือนที่อยุธยานะคะ เดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะว่าเราจะได้กินขนมไทยกันกี่อย่างนะคะวันนี้ mission แรกของเรานะคะ นั่นก็คือบ้านป้าสุนขายมะม่วงลอยแก้วนะคะ เราก็จะมาตามหากันค่ะ ถึงแล้วบ้านป้าสุนกระท้อนลอยแก้วอ๋อเดี๋ยวก่อนเราเดินต่อมะเพื่อที่เราจะเข้าไปหาร้านขนมอย่างอื่นเพราะว่าร้านนี้แบบว่านั่งชิลได้ป่ะเราจะมีร้านถัดไปนะคะแล้วมีอยู่ใน list ค่ะ นั่นก็คือพลายชุมพลนะคะ เพราะเราจะไปตามหาหันตรากัน เช่าจักรยานได้เลยนะจ๊ะ ถ้าเดินเข้าไปในเกาะข้างในลึกๆเนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็นแบบอะไรที่เป็นสวนอีกเยอะเลยนะคะ ซึ่งเราปกติเราก็จะไม่ได้เดินถึงนะคะ เพราะว่าถนนเขาจะตัดแค่ประมาณครึ่งเกาะเอง ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเช่าจักรยานเนี่ยเราก็จะขี่รอบครึ่งเกาะเนี่ยประมาณ ห้าหก กิโล นอกนั้นก็แบบต้องเดินเท้านะคะ คนส่วนใหญ่ก็คือจะเที่ยวแค่ตรงที่มีถนนค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าเอกลักษณ์ของที่นี่ก็คือจะเป็นเครื่องปั้นดินเผา และขนมหวาน ตอนนี้ก็จะอาจจะมีแบบว่าสิบกว่า เหลืออยู่สิบกว่าบ้านนะนะคะ ที่ทำกัน แล้วก็ที่แน่ๆที่พลาดไม่ได้ก็คือร้านกาแฟเนาะทุกที่จะต้องมีกาแฟ โอ้คั่วมือนะครับหน้าถึงหน้าร้านพลายชุมพลแล้วนะคะแต่ดูว่าเหมือนจะปิดหรือเปล่า อ๋อ ไปร้านจ่ามงกุฎแทน เพราะว่าวันนี้ร้าน ร้านป้าเล็ก ร้านพลายชุมพลหยุดเนาะโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ร้านแรกไม่ได้กินค่ะ ไม่หยุดความพยายามนะคะ เดินต่อค่ะ ร้านถัดไปของเรานะคะ ที่เราไปตามหาก็คือร้านจ่ามงกุฎนั่นเอง ซึ่งก็มีขนมไทยเหมือนกันนะคะ เจอแล้วจริงๆด้วย ในที่สุดเราก็มาถึงแล้วนะคะ ร้านจ่ามงกุฎซึ่งเป็นร้านที่แบบว่ามีขนมไทยที่เราตามหาอยู่เยอะมาก ของโปรดทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลีบลำดวนหืมโหอาลัวอาลัว แล้วก็เป็นขนมแบบว่าฝอยทองทองหยิบทองหยอดมีหมด แต่ที่เราจะขาดไม่ได้คือหันตรานั่นเองที่เราจะต้องมาตามเอาโหช่อม่วง ทองเอกกับมงกุฎมีหมด โอ้ อาลัวนี่คืออาลัวส้ม
มันคืออาลัวส้ม
โอ้
ถึงบ้านปุ๊บเข้าตู้เย็นเลยค่ะ
ก็คือเป็นแป้งอาลัวข้างในเป็นไส้ส้ม
ได้ค่ะ ถือให้ค่ะ
คือมันดีมากนี่คือช่อม่วงจีบนกนะคะ
ความพิเศษมันก็คือมันไม่ใช่เป็นบล็อกเดียวอะค่ะ ดอกไม้หนึ่งหนึ่งดอกก็คือหนึ่งบล็อก ใบไม้ก็คือหนึ่งบล็อก ก็เดี๋ยวเอามาประกบกันค่ะ
หืม สุดยอด แล้วกุหลาบชาววังล่ะคะ
ก็อาลัวค่ะ
ก็คืออาลัว
ใช่
ที่ร้านทำมานานหรือยังคะคุณป้า
เกินยี่สิบเกินยี่สิบปี
ทีนี้นะคะมิวก็ได้เดินมาแล้วก็ได้เจอร้านหนึ่งชื่อว่าร้านกีบลำดวนเพียงพิษนะคะ
กลีบลำดวนของเรานะคะ จะมีกลีบลำดวนงาดำนะคะ ใส่งาให้ลูกค้า แล้วก็เป็นดั้งเดิม ตัวนี้เป็นขนมจับมือนะคะ แล้วก็จะแบบว่าไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่เบกกิ้งโซดา จะกรอบแบบธรรมชาติ แล้วก็คุกกี้สิงคโปร์ตัวนี้ใช้แป้งสามอย่างนะคะ แวะมาได้นะคะ
อืม อืม ว้าวเราได้มาเจอร้านนะคะซึ่งเป็นร้านเบียร์ทำมือนะคะ ก็ ดูคึกคักดีค่ะ และแล้วเราก็ตามกลับมาที่ร้านป้าสุนนะคะเพราะว่าร้านป้าสุนนั่งได้ค่ะ
ตอนนี้นะคะก็อยู่ในร้านป้าสุนนะคะ ซึ่งเป็นร้านรวมของขนมหวาน อย่างเช่นขนมพวกเกี่ยวกับการลอยแก้วทั้งหลายนะคะ อันนี้มิวก็สั่งแบบรวมนะคะ เขาก็จะมีนี่ค่ะ กระท้อนลอยแก้ว มะม่วงลอยแก้ว แล้วก็ สละลอยแก้ว แล้วก็ลูกตาลลอยแก้วนะคะ เดี๋ยวมาลองกินกันดู ไม่เคยกินเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะมะม่วงลอยแก้วเนี่ย อันนี้มะม่วงลอยแก้ว อืม ก็เหมือนสดชื่น <laughs> ก็จะเป็นอารมณ์แบบ เปรี้ยวๆหวานๆค่ะ อืม อืม ไม่ค่อยใส่เปรี้ยวเท่าไหร่ อืม ก็อร่อยนะ เดี๋ยวลองอันถัดไปดีกว่า เป็นกระท้อน อืม อืม ไม่ชินเหมือนกัน อันสุดท้ายนะคะจะเป็นวุ้นมะพร้าวนะคะ ซึ่งคิดว่าน่าจะถนัดกับมิวมากกว่า อืม สำหรับคนชอบอะไรที่แบบว่าสดชื่นสดชื่นนะคะ
สุดท้ายนะคะ mission ของเราวันนี้ก็สำเร็จนะคะเพราะว่าเราก็ได้ขนมมาเรียบร้อยนะคะซื้อมาหลากหลายอย่างด้วยกันเลย มีอันนี้ อาลัวของโปรดอันนี้นะคะโอ้ยอันนี้มาเป็นเซตอ่าแล้วก็อย่างที่เห็นในร้านนะคะเยอะมากค่ะก็ถือว่า mission ที่เกาะเกร็ดเราสำเร็จนะคะวันนี้เราก็ได้มาแวะเวียนหาพี่จอร์ดนะคะซึ่งเราก็ได้อะไรเยอะแยะเลยนะคะเราก็ได้มา ชิมขนมหวาน แต่ว่าที่สำคัญคือถ้าเพื่อนๆมาเนี่ยก็ช่วงนี้บรรยากาศดีมากแล้วก็น่าจะมานะคะ ประเด็นคือเพื่อนๆอาจจะต้องเช่าจักรยานนะคะ เพื่อที่จะได้ขับขี่ให้มันรอบๆเกาะค่ะ แล้วยังไงก็ฝากติดตามนะคะว่า Milky พาเที่ยวจะพาเพื่อนไปเที่ยวไหนหรือว่าทำอะไร วันนี้มิวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ